หนึ่งฟังให้ดีนะคะ เนื่องจากว่าเลขหนึ่งอะค่ะ เลขหนึ่งเป็นเลขที่แบบ number one อยู่แล้วคือเลขหนึ่งอะหาตัวโค่นยากอยู่แล้วเนาะคำว่าหนึ่งคือที่หนึ่งคืออะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยพลังของเลขนี้นะคะมันจะทำให้คนที่เกิดมาแล้วมีเลขหนึ่งประจำชีวิตอะคุณไปดูนะว่านิสัยใจคอของคุณตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้เลขนี้จะเด่นที่สุดโดดที่สุดความหมายคือนิสัยลักษณะนิสัยเนี้ยจะเด่นที่สุดและจะมีเยอะที่สุดก็คือเชื่อมั่นในตัวเองมีพลังอำนาจเป็นผู้นำกล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุนกล้าตัดสินใจนะคะแล้วก็กล้าที่จะพาผู้คน เปลี่ยนแปลงนะคะฉลาดมีไหวพริบ คิดอะไรแล้วทำทันที เอาตรงๆก็คือ ฉันต้องเป็นที่หนึ่งฉันต้องเป็นผู้นำฉันมั่นใจในสิ่งที่ฉันทำฉันทำอะไรก็ได้ที่จะต้องแบบลงแข่งฉันจะต้องชนะฉันจะต้องอะไรแบบนี้ค่ะด้วยนิสัยจะเป็นแบบนี้นะคะด้วยพื้นนิสัยจะเป็นแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าภาวะมีภาวะความเป็นอย่างนั้นภาวะการเป็นผู้นำมีนะคะภาวะการที่แบบ อยากให้คนแบบเชื่อมั่นแบบนี้ค่ะคือฉันทำแบบนี้ต้องเชื่อมั่นในฉันนะเงี้ยมีนะคะมุ่งมั่นแล้วก็กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงโชคนะคะพวกหมายเลขหนึ่งนะคะกล้าได้กล้าเสียกล้าลงทุน เพื่อให้มาซึ่งความเป็นที่หนึ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งถึงจะไม่แข่งขันกับใครก็ตามไม่ลงสนามกับใครแต่จิตใจเป็นนักแข่งอะค่ะ